Challenge ห้ามขำ เอา มาที่คลิปแรก เขาเป็นอะไรก่อน ขายยาสีฟันหรือเปล่า ผี มาหลอกคน ตลก วอลเลย์บอลเหรอ มันตลกเหรอวะ โคตรฮาเอ้ยแล้วไปดมอะไรนะ เมื่อหัวใจคุณเจ็บและเพลงหยุด โอ้ย มันไม่มีแบบฮาๆเลยใช่ไหม ทำอะไรอ่ะ กระโดด อ๋อสไลเดอร์เหรอ อ๋อ ไปแล้ว ตกน้ำ มุกเดิมๆ เฮ้ย อะไรอะฟันปลอมเหรอ แล้วเล่นอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ สนุกไหมล่ะ สรุปเขาสนุกหรือว่าอร่อยวะเนี่ย จะเอาไหมล่ะ สไลด์ลงมา สวัสดี คนอายุเท่าไหร่ 14เอาโทรศัพท์ไปทิ้ง iPhone 12ดูหน้าพ่อซะด้วย ต้องต่อยลูกแล้วมั้ง อ๋อ ไม่ใช่เนาะ ไม่ต้องร้อง รูปปลั๊กไฟ ทำอะไรเนี่ย มาโยน ตุ๊กตายาง ใจดีจริงๆ หุ่นยนต์เหรอ หุ่นยนต์ลื่น ว้าว ขี่จักรยาน ล้ม โอ้โห เมคอัพ มันหนาเตอะขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วทำไมมันถอยหลังวะ
Les fonctions désirées dans la base de données. Et par exemple, je peux vous montrer la fonction que j'ai enregistrée ce matin.
นี่คือ แขน เทียมเหรอ
C'est la 2.
โอ้โห
Ouais, alors, ouais, attendez, parce que je...
เทพเจ้า โอ้โห ม้าเหลืออะไรวะเนี่ย โคตรเร็ว มาประเทศอะไรวะเนี่ย แม่งม้าเร็วกว่ารถเมล์บ้านเราอีก
Hey, bro, you want to see something?
เอ้ย
I got a new one.
ไม่ทำ โอ้ตา
Besteht Glatteis.
ลื่น
Iffen Schneck Schnackten Brückten Grückten Eskelak.
มันมีความสุข อ้าว อุ๊ยถ้าใครมีคลิปที่ฮากว่านี้ก็สามารถเข้ากลุ่มกูล่ะปวดจิตแล้วก็ส่งคลิปเข้ามากันได้นะครับ มีใครตลกอันไหนบ้างไหมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผม ไม่ตลก